เฮ้ยเฮ้ย
สีภาษาซีด
เฮ้ยเหมือนจะบินได้ว่ะ อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเทพซีดบินได้ไอ้สัพพเจ้าไอ้เหี้ย
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างหยาบคาย และมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม
น้องๆหนูๆคนไหนกดเข้ามารับชม
ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับแต่ตอนนี้ยังไม่ว่างขอโทษทีครับเอ้า what เหี้ยอะไรเนี่ย มิสเตอร์บี อะไรวะเนี่ยมิสเตอร์บีสไอ้สัส ไอ้เหี้ยหน้าข้างในมันก็เป็นมิสเตอร์บีสไอ้เหี้ยนี่เอิร์ธ
อะไร
มีมิสเตอร์บีสอยู่นี่ไอ้เหี้ยมึงดูมิสเตอร์บีส
มันไม่ใช่ skin หรอกมัน น่าจะเป็นพวกแอดมินแหละ
ไม่ มึงดู ข้างในเนี่ยในเนี่ยนะ มันเป็นหน้ามิสเตอร์บีสอีกไอ้เหี้ย มิสเตอร์บีสตัวจริงอยู่ข้างในไอ้เหี้ย
มัน hack พิมพ์ไปดิ hack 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 hack
แฮกมิสเตอร์บีสที่ JK ชื่อ JK โรลินมั้วะ เอ้า what the เอ้า
อ้าว
ไอ้ที่นี่กู warp อะไรครับเนี่ยคือเมื่อประมาณวันสองวันก่อนที่กูบอกว่ากูเข้ามาแล้วกูเจอคนชมว่าเอ้ย คนดัง <laughs> แล้วตอนนั้นอ่ะเหมือนเขากำลัง test map อยู่ตอนคืนอ่ะแบบแม่งเปลี่ยน map เป็นแบบเป็นหมู่บ้านไอ้ที่นึกว่าหมู่บ้านคาร์บอยอ่ะแล้วแม่งคนกูแล้วกูได้ถือปืนอ่ะ แบบกดหยิบปืนขึ้นมาแม่งกลายเป็นแบบ first person ทันทีอ่ะ ไอ้เหี้ยกูแบบกูนึกว่าแม่งจะเปลี่ยนเป็นแนวอย่างนั้นละ แต่พอมาวันนี้แม่งก็
อาจจะทดสอบอยู่
กำลังทดสอบระบบอยู่แบบว่ากำลังแบบก็เลยนะ ทูไถๆอยู่นะโอ้โห
ไถมาเป็นร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ย
คือกูเข้ามากี่รอบนี่คือกูไม่เคย เห็นแมปเดิมเลยเข้ามาแม่งเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ไถมาร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ย รอบล่าสุดแม่ง ที่เราถ่ายคลิปก็เดือนที่แล้วก็เป็นไงล่ะมันก็ไม่ใช่แบบเนี้ย มาแล้วแม่งมาใหม่หมดเลย นี่มีแมวด้วยแมว
เออมาไม่มีปืนนะแม่งเอาโล่มาแทน
ตอนนี้มึงไม่มีปืนแล้วใช่ไหม
เออมีแต่กระบองกับโล่ เป็นหน่วยปราบจลาจลเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นค่ายทหารหรือว่าค่ายตำรวจกันแน่เนี่ย
หน้าค่ายปราบจลาจล
ไอ้สัสถ้ากูเป็นนายร้อยนี่ใช่เลยนะ โอ้โหมึงควงกระบองทีนี่คือแบบ เออ มึงควงกระบองทีนี่คือเฮ้ยตรงนี้ไม่มีหลุมไอ้เหี้ย หรือว่ามึงตีกูวะ
ไม่ได้ตีตีมันก็เลื่อนลดไปแล้ววะ
เนี่ยมึงทำกูล้ม เอาวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย เนี่ยชัดเจน เดี๋ยวไปหาเสื้อผ้าเปลี่ยนกันโอ้ย
หมาล้ม
เนี่ยมึงลองไปทำใส่คน
<chuckles> หมาล้ม <chuckles>
มึงลองไปทำมึงลองทำใส่คนอื่นดิแบบทำใส่แม่งรัวๆจนแม่งออกเกมอะ
ทำใครอ่ะ
ทำใส่ประชาชนหรือใครก็ได้
เออทำแบบล้มเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยโหแต่งเดี๋ยวโดนยิงทิ้งอีก
อะไรนี่มันชุดออกงาน
เฮ้ย
กูเนี่ยแต่ชุดนี้ออกงาน
อ๋อพ่อแม่ <coughs>
นี่มีกล้องนี่เคยเห็นนะมันจะมีคนคนหนึ่งอะที่เขา อะไรนะใส่สูทสะพายกล้องแล้วเดินเข้ามาในป่า ทำงานหนัก <laughs>
ใครวะไม่รู้จัก
เนี่ย เขาคนนั้นเขาทำงานหนักเพื่อที่จะให้ประชาประสงค์นิกรชาวไทยเนี่ยเขาเรียกว่าล่ะอยู่ดีกินดีมีความสุขโอ้ยตีกันทำไมอะไรฮะมึง รับไม่ได้เหรอฮะไอ้เหี้ยกูไม่มีกระบองกูทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักธรรมะ มึงไม่มีเหรอกระบองยศมึง
ไม่มีไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเป็นแค่โล่อย่างเดียวเหมือนมึงแบบตอนแรกมึงไอ้นี่ใช่ไหม
ว้า เฮ้ยเจอเหยื่ออารมณ์เรา
เอ้ย มามึงมีโซ่ไอ้เขาเรียกกุญแจมือ
ไม่มี บอกอยู่มีสองอย่าง
<laughs> ไอ้เหี้ยปิว
มีกระบองเนี่ยกระบองน่าจะเกรียนดีที่สุดแล้วอะ
อ๋อ <laughs> แม่งโดนดีเลยโดนดี
เอาโดดหลบเว้ยโดดหลบ
ดูวันนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรนะไอ้เหี้ย กูคิดไปเองป่ะวะ
เออดูแมปก่อนหน้านี้ดูยังยิ่งใหญ่อันนี้แบบเหมือนล้น เน้นตกแต่งภายในมากกว่า
มัน
ภายในอาคาร
ดูเล็กมากเลยอ่ะไม่มีสนามฝึกซ้อมแบบ หรือว่าตรงนู้นวะดูดิเอ้ยกูเห็นเหมือน
ยอมครับ <chuckles> ยอมครับ ไม่เอากู นั่งไปน้อง
ผมแค่อยากเป็นทหาร ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำ
ไม่เป็น
มันต้องให้มันเป็นมันต้องให้มันเป็น
เออกลับไป
ไอ้เหี้ยไม่มีแล้วมึงตีได้ไหมตีได้ไหม
ตีได้
เออตีแม่งเลยตีแม่งตีแม่งสาระเลย ตีแม่งตีแม่ง
เออ
อยากเป็นทหารใช่ไหมอยากเป็นทหารต้องอดทนโอ้ยเหี้ยโอ้
เออ
ไอเนี่ยมึงดูดิมึงมันมีเหมือนแบบเป็นบอทที่แบบว่าเป็นอะไรนะประชาสัมพันธ์เนี่ยแล้วแบบแม่ง
พีซี
ออกกดคุยกับแม่งคือบอกสวัสดีครับแต่ตอนนี้ยังไม่ว่างขอโทษทีครับ เพื่ออะไรมึงมาอยู่ทำเพื่ออะไรตรงนี้ฮะตรงนี้มีเขาเรียกว่า สนามฝึกซ้อมว่ะ สนามฝึกซ้อมอยู่ตรงนี้ทุกคน ไอ้เนี่ยทุกคนก็โดดอยู่เด็กกระโดดเด้งๆอยู่แหละแล้วก็มีไอ้เหี้ยมึงดูมีโปด้วยมีโปไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ กระโดด มีใครวาร์ปวะ มีอยู่แล้วไอ้เหี้ยแบบเนี้ยมีทุกวัน
งูดิโป ไอสัตว์โปเกลื่อนเซิร์ฟเลย โอ้โหนี่มันเขาเรียกว่ายอดมนุษย์ที่มาฝึกทหารโอ้ยเค
มีทุกวันอ่ะแบนทุกวันอ่ะ
กี่คนวะกูดูไม่ออกโอ้ยมึงวางกระบองเลย
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
<laughs> กี่คนโอ้โห
กระโดดกันมันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งบินเป็นแมงวันเลยไอ้สัตว์
เยอะนะเห็นหลายคนอยู่
เนี่ย
สองสามคนเลยอ่ะ
มีหัวเบคอนแล้วหนึ่งอ่ะกูเห็นอยู่ <laughs> เอาจริงแม่งก็พวกโปรนี่แม่งก็กูไม่ต้องรู้ไม่รู้ว่าแม่งต้องการส้นตีนอะไรนั่นปฏิบัติเช่นนี้ เนี่ยมีคนบอกให้โหวตคลิก โอ้ย
เออ
เนี่ยมึงทำให้ล้มเป็นแถวเลยเนี่ยทำให้ล้มเป็นแถวเลยมันกำลังกระโดดจ้ะ
เฮ้ยมีคนข้างตีคนเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ม่วง
ไหน
เออตีแม่งสักหน่อยอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้กับทุกคนก็ได้ไหมนายเป็นทหารรับใช้ประชาชนไม่ใช่มาทำร้ายประชาชนพวกนี้อุ้ยมี berserk ว่ะ
อุ้ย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 
เอาโดนคืนไปมึงโดนคืนมึงโดนคืน
แม่ง เฮ้ยมาถือโล่หน่อยเร็วจะตาย
ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างกับโลกกูช่วยได้อะ <laughs> ช่วยจนตีเลยนี่ในตรงนี้มี
ช่วยได้ช่วยได้
berserk ด้วยมีกูเห็น berserk นี่ berserk berserk
อุ้ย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 
เชื่อ berserk เชื่ออ้าว berserk หายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอเลือดเกมก่อนกูเมื่อกี้กูหวดแบบสั่งสอน
ไอ้เหี้ย หน่วยก้านในดีเนี่ยฮะ ชื่ออะไรเนี่ยเดียวาโลสเหรอเดียวาโลส นายมี
นี่เอาแม่งเลย
สีหน้าที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรใช้ได้เลยนะ เหี้ยขาเหี้ยขาเหี้ยมาก แล้วก็ตรงนี้มันไอ้เหี้ยกูนึกว่ารีวายตอนโดนระเบิดบึ้มหน้าอ๋อเขากำลังสอนซ้ายหันขวาหันอยู่ตรงนี้เอิร์ธ
ไม่มีใครหันเลย
ไม่ มึงถือกระบองแล้วก็
เนี่ยเอาดิวดิไอ้นี่แม่งตีทุกคนเลยโอ้แย่เนี่ย
ให้ทุกคนลงไปข้างล่างไง
ไม่แต่ตอนคนอยู่ในแถวมันก็ตี
กลับหลังหันหรือการหันแบบ180องศากึ่งขวาหรือการหันแบบ450องศานี่เอิร์ธ
สิบเอกเหมือนกัน อุ้ยอุ้ย
เขาเรียนรู้หลักสูตรแล้วเฮียเขาบอกว่ากึ่งขวาเห็นไหมแสดงว่านี่คือเขาเรียนรู้แล้ว
กึ่งขวา
ตอนแรกเป็นอะไรนะ
ใช่เหรอก็เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกเป็นเฉียงหันเฮียเฉียงขวาหันเลย <laughs> กึ่งถูกแล้วกึ่ง
เฉียง ตีผมตีผม
ขวากึ่งซ้ายหรืออะไรเงี้ยโอเคก็ถือว่าเริ่มพัฒนาการหลักสูตรนะให้มันดีขึ้นก็โอเคด้วย
ไอทหารไอประชาชนคนนี้ไม่ยอมนั่น
ทั้งหมดทราบนี่คนนี้ดูค่อนข้างที่จะเป็น ครูฝึกที่โอเคนะ ซึ่ง
<laughs>
หน้าตาก็โง่เฮงใช้ได้นะ
เขาไม่รู้สึกเลย
เอ้ย
กล้าแม่ง
คือแม่งฝึก2หน่วยพร้อมกันตรงที่เดียวกันเลยเนี่ยอันนี้คือหน่วยข้างหน้าก่อนหน้าใช่ไหมและนี่ก็คือหน่วยหนึ่งที่
ก็ฝึกประชาชนเหมือนกันไม่ใช่เหรอจะฝึกแยกกัน
ใช่เนี่ยนะไอ้นี่มัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะ อันนี้อีกหน่วยหนึ่งแล้วก็ใส่หมวก สีภาษาซีด สีภาษาซีด เขาเขียนว่าเทพเลยเหรอเทพอะไรเทพซีซาร์อ๋อเทพซีซาร์
เฮ้ยเฮ้ย
สีภาษาซีด
เหมือนเฮ้ยเหมือนจะบินได้ว่ะอ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเทพซีดบินได้ไอ้สัพพเจ้าไอ้เหี้ย
อะไรยศนักโทษอ๋อพวกยศนักโทษน่าจะเป็นพวกแฮกแน่เลย
ไอ้เทพซีซาร์เหรอ เนี่ยที่มันบินอยู่นะ
<chuckles>
แต่ว่ายศนักโทษ ไอ้เหี้ย เทพเจ้าซีซาร์เป็นนักโทษ ใครมั่งมาอาจจับเทพเจ้าซีดมา นี่ เดี๋ยวเทพเจ้าซีดไอ้ว้า
เอ้ยมาร์คคนไหนวะมาร์คไม่มีหัวกีตาร์แล้วมันดูไม่ออก
ตาแม่มสัตว์ปกติจะต้องมีเสียงปืนนะแต่วันนี้ไม่มีเสียงปืนเลยเขาเอาปืนออกไป
ปืนออกไปมันเงียบกิ๊บเลย
ไอ้ตัวนี้อะไรอ่ะ
เหลือแต่กระบอง
เราคิดว่าเรามา
เฮ้ยเฮ้ยเจอประชาชน เออเออ
เฮ้ยประชาชนแอบเข้ามา แอบใส่ชุดทหารด้วยนะ มันฝ่าฝืนกฎว่ะ หมาศึกไอสัตว์หมาศึกแห่งอโยธยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยไม่กี่หมาศึกล้มกูว่ากูจะสำรวจก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นซ้อมยิงเป้านะ
ซ้อมยิงไงไม่มีปืน
แล้วแบบปืนไม่มีให้
น่าจะปลดปืนหมดทุกยศแน่เลยยกเว้นพวก มอดหรือไอ้พวกเสกเนี่ย ที่จะมี
อาจจะค่าแบบเอาปืนออกเพราะเพื่อแก้ปัญหาแบบคนไม่ชอบยิงกันมั้ง
ณตอนเนี้ย ตายตายต้องตายเร็วๆด้วย อยากมีปืนจริงๆนะอยากยิง
เบนเทนไอสัตว์ กูแต่งงี้นะเป็นเบนเทน เทนนิสันเฮ้ยเอ้ยธงชาติแม่งผิวสวยว่ะ เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวเฟี้ยว
แล้วเซิร์ฟแหลกเพราะธงนี่เอง
ใช่เหรอเซิร์ฟแหลกเพราะธงเหรอวะไอ้ นี่ ธงผิวสวยนะเฟี้ยวเลยจังหวะนี้ อ้าว ไอ้เหี้ยกูรำคาญกระบองอ่ะแค่มึงหยิบกระบองขึ้นมามึงก็ทำให้กูล้มแล้ว ขอสำรวจด้วยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างวะถ้าไม่มีอะไรกูพอแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ดูหง่อยมากเลยอ่ะ
ขาดปืนไปเหมือนขาดชีวิตเลยอะ
ขาดปืนแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่เลยอ่ะเหี้ย ไม่ได้เสียงแบบปังไม่ได้เสียงคนตายอ่ะ
<laughs>
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครกันน่ะ ทำไมเขาถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้ แค่หัวเกรียนเฉยๆไม่รู้หรอกเรา
เราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นใครกัน
อันนี้น่าจะแต่งไม่เสร็จแน่เลย
ยังแต่งไม่เสร็จเนี่ยตรงนี้ที่จริงมันควรจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไร
แต่อาคารหน้าๆนี่มันเหมือนแต่งจัดเต็มละแต่อาคารนี้ยังไม่นั่น
แค่ คือกูอยากให้แบบมันจะทำอะไรก็ทำให้มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันดีที่ทำไมแบบกูเห็นแม่งเสเดี๋ยวอีกครั้งก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวอีกครั้งก็เป็นแบบนู้น ไม่เอาให้มันเรียบร้อยไปจบๆทีเดียว
นั่นดิแม่งเปลี่ยน เหมือนหลายใจอ่ะเหมือนแบบไม่จบไม่สิ้น
ถ้าจะทำก็แบบไอ้เหี้ยมันก็ขยายส่วนเสริมเพิ่มก็ได้
เออทำเลยแล้วเอาแบบใหญ่ๆแบบเป็นหลายๆส่วนไปเลย
อันนี้คือแบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งก็
ต่อๆกัน
ส่วนนี้ก็โดนตัดออก
จะได้แบบเป็นเมืองใหญ่ๆไปเลยอะ อันนี้เหมือนแบบ มันเอาออกเอาออกเข้าเข้าออกออกอะไรไม่รู้ ตัดส่วนนู้นออกเพิ่มส่วนนี้อะไรไม่รู้ ไม่จบไม่สิ้นนะ
กูว่าตอน EP แรกอันนั้นน่ะสนุกอะไอ้เหี้ยที่แบบเดินออกมาหน่อยๆแล้วก็มีที่ฝึกอะอันนั้นอะ โอเคเลยนะ เหลือที่ไอ้ตรงตอนที่มีโดดหออันนั้นก็โอเคนะ ไอ้ตัวนี้เหรอที่มันจัดเต็ม โอ้ ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนห้องศาลเลยอะ
ศาลเลยใช่ไหมครับ
เหมือนห้องศาล
ห้องศาลนะศาล
เออเป็นศาลอะ
เนี่ย
แล้วศาลทหารเหรอ
ทำผิดแบบทหารทำผิดต้องมาขึ้นศาลที่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่มีใครทำผิดอะ เพราะทุกคน มือเปื้อนเลือดทุกคน ไม่ถือว่าผิด
เฮ้ย
เฮ้ย เจอคนรังแกแล้วว่ะ
ประชาชน เล่นแม่งเล่นแม่ง อ๋อตีลงกูเฉย ไว้มันโดนหนีมันโดนหนีโดนหนีมันโดนหนี ประชาชนแอบเข้ามาใน
ทำยากอะ
ศาลได้ยังไงฮะ ไอ้เหี้ยมึงแค่เดินผ่านทุกคนก็พากันล้ม เอาจริงๆไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะไอ้เหี้ย
ต้องมีปืนใช่ไหม <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคือระบบมันแบบยังไงไม่รู้ว่ะ
ต้องมีปืนใช่ไหม จะได้แบบ ค่าย ค่ายทหารเดือด
ใคร มีเขาเรียกมีสีสันมากขึ้นเนี่ยให้มันแบบ
ใส่เลือดเหรอไอ้เหี้ย
ปั๊บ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  แบบปั๊บปั๊บก็ปั๊บปั๊บก็ปั๊บปังปั๊บปังอะไรเงี้ยอันนี้ก็ ร้านข้าวทหารเมียทหารขาย
ไม่มีอะไรเลย
มันน่าจะมีแบบเป็นแบบ roleplay นะให้คนแบบมาเป็นแบบเขาเรียกอะไร
โลยากอะถ้ามึงเปลี่ยน map ทุกๆอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนสัก
ใช่ มัน กูว่ามันควรที่จะ
3-4 รอบเลย
ให้แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นชิ้นอันเลยว่าเอาแบบนี้ถาวรแล้วก็ค่อยพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เออคนก็เล่นเยอะแต่น่าใช้จุดนั้นได้อยู่แต่ไม่ใช้อะ
กูก็ไม่เข้าใจว่าเปลี่ยนไปมาไอตอนที่กูไปคุยรอบดึกอะไอสัตว์แม่งมีคนบอกว่าผมทันยุคสมัยกองทัพเรือด้วยครับอะไรเงี้ยไอเหี้ยแสดงว่าแม่งอะเปลี่ยนแมปไปเรื่อยเว้ย มีทั้งกองทัพเรือตอนนั้นกูเข้ามาก็ตำรวจตอนนี้มาเป็นทหารอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยคือมันไม่ทำให้เป็นชิ้นเป็นอันไปเลยจบๆไปเลย
มีกองทัพเรือมีตำรวจ ก็ครบเลยไงเออครบแล้ว
ไอสัตว์ มึงไม่ทำแมปแยกเลยก็ได้อะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจจริงๆเอาจริงมันก็เอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกองทัพอากาศ อะไร
มึงเคยดูว่าไอ้เหี้ยคลิปที่แบบไอ้เหี้ยเป็นเกย์เอ้ยอย่าฆ่ามันกูจะอยากได้ skin มันแม่งอยู่เลยเหี้ยวันมิว
เฮ้ยคนรักในหลวง ตี ตี
เฮ้ย
ตี ตี ตีเออฆ่าทิ้ง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเรารักใน <laughs> เรารักในหลวง
นายเป็นคนรักในหลวงนายก็ต้อง
ดูชื่อข้างหลังเรารักในหลวง เรารักในหลวงขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ไอสัตว์มึงมันคนดีจริงๆไอ้เหี้ยมึงมันเป็ดไอเป็ดเหลือง โอเค
อยู่ประชาชน
กูเจอแล้วไอ้เหี้ย หมวกมัน70โอ้โหควยทองมีอะไรอีกมี Excel shirt อันไอ้เหี้ย Excel shirt Animan Studio ไอ้สัส โคตรเฟี้ยวกูอยากได้เอาไปเลยจัดไป
ชอบลอกเลียนแบบเขาอื่นมาแย่
อะไรนะลูคัสเนี่ยคุณลูคัสเขาไปไหนแล้วอะ ลูคัสเขาเป็นโรคกระดูกเชิงกรานทำให้เขาเนี่ยเดิน
ดูมา
<laughs> เขาทำให้เขาเดินต้องเดินสายเอวมากกว่าคนอื่น ทำให้เขาไม่มีเพื่อน ต้องมือต้องไปดูคลิปไอ้ที่ยังปั่นอ่ะมันเอาจริงอ่ะมันคือการ์ตูนเกย์ฝรั่งเว้ยแบบไอ้เคียเดินไอ้มันจะเป็นไอ้คนใส่เสื้อม่วงๆแล้วเดินสายตูด ไปมาใช่แล้วมันก็มีเกย์3คนผู้ชายแม่งเดินตามเว้ยแล้วก็แม่งก็ไปเด้าตูดกันในเขาเรียก ใน <coughs> เขาเรียกว่าอะไร อะไรเนี่ยเขากำลังดูค่อนข้างจะซีเรียสเนี่ย
ซีเรียสอะไรวะ
ผมส่องแล้วไม่เห็นหมวก จ่าสิบเอกที่ว่า
ไม่เห็นซีเรียสอะไร
หมวกของประทวนที่ห้องค่ะ เขากำลังคุยเรื่องอะไรกันนะดูท่าทางจะ
คุยเรื่องหมวกแค่นั้นเอง
ซีเรียสนะเนี่ยมายืนมุงกันไอ้เหี้ยกูนึกว่าคุยเรื่องอะไรสัตว์คุยเรื่องหมวก
เขาบอกมึงมาร์คบอกดิจำผมได้เหรอจำผมไม่ได้หรอ
โอเคขอบคุณครับไป ไอ้เหี้ย เอา ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะคุยอะไรจริงจังแบบไอ้เหี้ยเรา เจอแฮกครับท่านเราควรจะจับมันนะอะไรอย่างงี้ไอ้สัตว์สุดท้าย
เขาคงเจอจนเบื่อแล้วไม่คงไม่คุยกันแล้ว
ขอยศจ่าสิบโทคืนหน่อยครูฝึกโซโลก็รู้ว่าผมยศจ่าสิบโทอ๋อคนนี้เขาร้องเรียนว่าเขาเนี่ย ยศจ่าสิบโทแต่อยู่ดีๆอ่ะ
มึงก็บอกดิผมก็ยศ จ่า จ่าสิบโทเหมือนกัน
ผมก็ยศจ่าสิบโทเหมือนกันครับ
เซิร์ฟเป็นไรอะมาร์ค เป็นปะ
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ว่า ลูคัสมาไอสัตว์ลูคัสไปแล้ววะไอ้เหี้ยลูคัส
เอา disconnect
<laughs> นี่ ลูคัสมาแล้วลูคัสเขามีปัญหาเรื่องโครงเรื่องกระดูกไม่ดีทำให้เขาเนี่ยต้องเดินสายก้นมากกว่าคนอื่น จนนั้นไม่เขานั้นไม่มีเพื่อน <laughs> เอาไอ้ลูคัสหาย <laughs> ไอ้ลูคัสโดนปี้ลูคัสมี2คนโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟวะเนี่ย ไอ้เชี่ยลูคัสเป็นคนเดี๋ยวบอก what the what ไอ้เหี้ยลูคัสแม่งสิงร่างไอ้เหี้ยลูคัสบิน อะไรวะ มันเซิร์ฟมันเป็นอะไรอ่ะเอิร์ธได้ยินปะ
กูก็หลุดไปทีหนึ่งแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยนี่มันเขาเรียกว่า อะไรนะ multiverse นะฮะ multiverse ลูคัส กูเจอคนใส่ชุดลูคัส2คน อีกคนหนึ่งเป็นพลทหารอีกคนหนึ่งเป็นประชาชน
เพื่อน
นี่ลูคัสตัวใหญ่ นอนอ้วนอยู่บ้านตายแล้วมั้ง <laughs> เหี้ยไปเลยทำไมลูคัสแม่งเถื่อนอย่างวะ เนี่ยอันนี้มีลูคัสเบิ้มใช่ไหมอันนี้ลูคัสเล็กลูคัสเล็กอยู่นี่ นี่ เขาชื่อลูคัส
ผม
<laughs> ไอ้เหี้ยลูคัสเจอเพื่อนเลยซะ ทำไมมันไม่คุยกับใครกันวะลูคัสสวัสดี ลูคัส <laughs> ไอ้เหี้ย เนี่ยมันด่ามึงอะเอิร์ธไอ้ลูคัสอะไอ้ลูคัสวันมิววันมิววันมิว
ลูคัสไหนอะ
มันเป็นประชาชนที่กำลังแอบอ้างเข้ามาในนี่เว้ยกระทืบมันกระทืบมันแล้วไอ้เหี้ยเหมือนในคลิปเลยไอ้สัตว์ลูคัสไม่เดินสายตูดแล้วก็มีคนเดินตาม <laughs> ถ้าลงลิฟต์นี่ใช่เลยนะ ตีแม่งให้ตายตีแม่งให้ตาย
เนี่ย
เขาชื่อลูคัส <laughs> โดน ตูด
<chuckles> เฮียฮู
เรื่องราวชีวิตมหัศจรรย์ของลูคัส ฉายแล้ววันนี้ที่บ้านพ่อมึง
โอ้ยปากเสียเหรอเฮ้ยเฮ้ยต้องตีละ
หยุด หยุดหันตูดมา ไอ้เหี้ย จ่าสิบเอกแม่งจับนักโทษแล้วก็บังคับให้นักโทษ
เหรอ
หันตูดให้ว่ะ โคตรชั่ว จ่าโรคจิต ดูดิแม่ง
เนี่ย ใช้
ไอ้เฮียแม่งใช้อำนาจในทางที่ผิดมากเลยสัตว์แม่ง
เออแม่งโคตรโรคจิตเลยเพราะว่าเก็บกดได้อะในชีวิตจริงอะ
ไอ้เฮียบังคับขู่เข็นนักโทษหญิงอ่ะให้หันตูดให้เฮียโคตรโคตรชั่วดูดิเนี่ยบังคับให้นักโทษหันตูดให้แล้วเขาก็ กระทำชำเรา นัดเย็ดหลังไอสัตว์นัดหลังตึกยาว
ช่วยเขา
<laughs> โคตร the fuck ไอ้เหี้ยมันมีไอหมาพิมพ์ขอยศจ่าสิบโทคืนหน่อยส่งรูปไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่จบกับยศจ่าสิบโทอ่ะ เอ้ยเหี้ยมันถึงขั้นแบบ blow job ไอ้สัตว์เอิร์ธมึงดูดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งก้มลงเพื่อแบบว่า เรียกอะไรอ่ะ อุ้ยเฮ้ยไผ่สวนไผ่สวน เอิร์ธไผ่สวนตรงนี้ไอ้เหี้ย
ลงทุนเยอะลงทุนเยอะ
ไอ้สัตว์ ใครคือสุดยอดพระเจ้าโอ้ยเดี๋ยวลมอ๋อพระเจ้าลมพี่
ไอ้มาร์คจะซื้อไหม
ขยศเท่าไหร่เนี่ย ยศ10 ตีอ่ะขอดูก่อนดิมันราคาเท่าไหร่วะ นี่ดูสิ
มันชื่ออะไรอะ
55ไทยก็อตโน1เฮด <laughs> แล้วก็มีงูขาแยกงูขาแยก101โอ้โหโคตรแพง พระอิศวรกูแบบนี่อย่างเท่ พระอิศวรกูมาเป็นทหารเนี่ย ตีพระอิศวรดิตีพระอิศวรดิพระอิศวรนี่ชอบให้พรมั่วซั่วอ้าวพระอิศวรหาย What the เอาอยู่นี่อยู่นี่ FC พระอิศวรครับ